ยายามึงสิไปใส่ดิ
เอา โอ้ยว่าสิไปขอต่อกับบุกเพียว
โอ้โห ไปต่อกับเพียว โอ้ กลางเว้นแสกๆสูบ่มีเวียกเฮ็ดติ
เขาก็ว่าอยู่แต่ว่ามันสิให้ข่อยบ่วะ
หน้าก็สวยผิวก็ดีผู้ใดบอกก็โง่แล้ว
อีหลีติพ่อใหญ่
อีหลีเอ้ยผิวดีหน้าสวย ตกลงมึงสิไปต่อกับเพียวอีหลีวะ
แมน
โอ้
เป็นหยัง
บ่เปลี่ยนใจบ่
เฮ้ยสิมาเปลี่ยนใจอีหยังไปแป๊บเดียวแล้วก็มา
บ่แล้วง่ายดอกกูไปเมื่อวานนี่ตั้งดน
แสดงว่ามันขายดีด้วยนี่
เอ้า มึงเอาเรื่องอย่างนี้
เอาก็ตอกไม้เขาเขามาเพี้ยวนั่นดิ จะว่าเรื่องหยังนี่
กูนึกว่าเรื่อง
จะว่าเรื่องหยัง
สร้างมันเถอะไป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 โอ้
ห่อนก็ห่อนส่วนเว้าหยัง
เลขที่ออก
จ้า รู้แล้วว่าถืกหันอีหล่าเอ้ย
997
นั่นแล้วเว้ย ว่าแล้ว โอ้ยสะใครกูซื้อรัดไปซะหามึงเอ้ยเมื่อคืนกูก็ฝันเกี่ยวอยู่นะเลขอันนี้ ป๊าดมึงดูนี่กูหมดจักบาทวะจักลอตเตอรี่จักใต้ดิน โอ้ย ควบนั่นว่าเลขดังเลขดังเฮ้ย
ห่วยแม่นจมอีหยังอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้แม่
เอาเป่ามาที่ใส่บักหล่า
เพิ่นรวยได้หั่นเนาะ
โอ้ยรวยจังไดเดี๋ยวนี้เลขเขาบ่ถือ
เบิดไปหลายปานใดล่ะแม่
หลายอยู่อย่าถาม
ป๊าดเจ้าคือซื้อหลายแท้
เฮ็ดจังได้แค่คิดว่ามันสิถืกนี่ล่ะเนาะงวดนี้บ่อันก็เลยใส่เต็มๆเลย
ถูกบ่บาทนี่
บ่เลวเว้ามาละศูนย์
บ่ต้องสูนดอกแม่เอ้ยถูกหวยหันเป็นเรื่องแปลกถูกแดกหันเป็นเรื่องปกติ
นั่นแล้ว ถืกแดกเป็นเรื่องปกติ
แม่นครับ
ไม่ยังละเป่า
ข่าวผู้สาวพยายามผูกคอตาย
ง่าย
ดีได้มีคนมาพ้อก่อนนะ
บ่
จังแม่นหาเฮ็ดไปทั่วทีบเนาะ
เสียล่ะ
โอ้ นี่แม่ป๋าผู้บักงามหนึ่งอ่านเบิ่งเงินเดือน 20,000 ไม่พอใช้วิตกจริตเกิดความเครียดหนัก หนำซ้ำน้อยใจถูกแฟนทิ้ง
โอ้ยหนออีหล่าเอ้ยเนาะสิไปคิดสั่นเฮ็ดหยังผู้งามปานนี้ยังกล้าถิ่มอยู่วะแฟนมึงอะเงิน 20,000 ก็บ่พอใช้
เนาะป๋าเนาะ
มึงคือบ่บอกป๋า
นั่นแล้วว้าย
กูยอมได้ทุกอย่างเลยขันงามปานนี้
ผมก็ว่าจังสั้นล่ะ
อย่ามาคิดฆ่าตัวตายแม่มาเอาชีวิตกูนี่นะไปแทนนะกูสิไปเกิดใหม่เอาดอกไป พอไม่เห็นหน้าตาแล้วป๊าดรู้สึกว่าชีวิตกูนี่บ่มีค่าเลย
คิดเบิ่งเอาโลดว้าย
ขาวจุนพูนอยู่เนาะ
นั่นแล้ว
บอกมาเด้อบอกมาเด้อเป่าเพื่อนเฟซมึงบ่
ครับบอกว่าจังไดป๋า
คันงามปานนี้แล้วยังสิคิดฆ่าตัวตายอยู่นั่นผู้ให้คือกูนี่สิบ่พอเอาไปเฮ็ดปุ๋ยแล้วบ่หือ
เออว้า
เออ มื้อเช้านี่ข่อยไปเฮียนเจ้าน่ะ คือบ่เห็นเมียเจ้าเหรอ
เอาบ่เห็นจังได๋แล้วก็อยู่หั่นแหล้ว
อยู่ไสอยู่นี่
อยู่ในเฮือนนั่นแหม ที่ไปหาเราเฮ็ดหยังอยู่นี่
ก็สิไปเล่นนำเลาซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้เมื่อคืนนี่ เราว่าปวดแข้งปวดขาเราแล้วจ่มปวดแข้งปวดขาเลยเมื่อคืนนี่
แม่นบ่น้อปวดแข้งปวดขานั่นบ่แม่นปวดแอวพร้อมบ่
จักเดียว ก็สิปวดหมดกระตุนกระตูนตัว เราไปหาหมอหมอว่ากระดูกทับเส้นเด้ แต่ว่ากระทับไม่นี่ล่ะ
กระดูกทับเส้นหรืออีหยังทับน้อ
มาแต่ไสเดี๋ยวนี้
กูมาแต่บันวะ
ไปหยังขึ้นเมาแท้
เมาเนาะกูคนนักเลง
เอาบ่
กูบ่ย่านคน
เอา
ระดับกูนี่กูอยากบอกว่า ระดับกูพ่อซอลูฮี
แม่นบาดนี่
กูได้ไผ กล้าแตะกับกู
นี่
กูบอกซื่อตีเลย
เอาชิบหายแล้วลงสางเล่นบ่
เออ
ฮะ
ระดับกูนะพ่อดารา แล้วกูไม่ได้ขอผู้ใดกินซ้ำ
เอาตะขาดไปหนึ่งดอก
เออกูเลยขอผู้ใดกินซ้ำ
ใส่มัดไปหนึ่งดอกก่อน
มีแต่กูใส่มัดไปหนึ่งดอกกระซ้างแม่มัน
เออ
แต่กูบ่เคยขอผู้ใดกิน
เอาขึ้นยางบ่ตรง
มีแต่คนขอกูกิน
บ่ขึ้นยางบ่ตรง
มึงเอาโทรศัพท์ไปสายเบนก่อนนี่
ขออยู่พี่ขออยู่พี่
เอาโทรศัพท์
ขออยู่พี่
เอาไปใส่ให้กู
ขออยู่พี่ขออยู่พี่
เอาโทรศัพท์ไปใส่ไปให้กูเย็นนี่เมียกูอีโทรหาเมีย
เจ้าจะยางไม่
อีโทรหาเมียกูนี่
ยางที่ไม่โต
เอาไปซัดเมียหน่อยอีโทรหาเมียหน่อย
โตเฮ็ดหยังสั่นเดี๋ยวนี้
นั่งเล่นเฟซบุ๊กหาแล้วครับ
โตฮู้บ่ล่ะเฟซบุ๊กนี่มันขี้ตั๋วเด้
ห้อยขี้ตั๋วจังได๋ครับเดี๋ยวนี้คุณแม่
เอาคันบ่เชื่อโตลองพิมพ์คำว่าคนสวยดูเอา
พิมพ์คำว่าคนสวย
เออ แล้วโตสิฮู้จักดอก
คนสวย นี่บ่ครับแม่ป๊าดผู้สาวคือหลายแท้มีแต่คนงามๆแหมแม่
นั่นล่ะโตเห็นคนสวยแม่นบ่
แม่นครับ
เห็นบ่มันขี้ตั๋วโตชัดๆเลย
ขี้ตั๋วหม่องใดครับเดี๋ยวนี้ผมงง
เอามึงสิงงหยังพิมพ์คำว่าคนสวยหน้ากูคือบ่มีสั่น
นั่นแล้ว หน้าแม่คือบ่มี
เออ แต่เก่าพิมพ์คำว่าคนสวยมันต้องมีแหมอีอันนั้นก็เสริมดัง อีนี่ก็สักคิ้ว อีนี่ก็บีบหน้ามา กูจำหน้ามันได้อยู่นี่หน้ากูบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเขาคือบ่เอามาลงสั่น เฮ้ยเฟซบุ๊กขี้ตั๋ว
ห่วยเป็นหยังโดนี่เป่า
โอ้ยอย่าฝ่าถามข่อยไรพี่ เจ็บแห้งว่ะ
โอ้ยเนาะเงือดสมองมึงไหลเอาไปเอามาแล้วสิตายย้อนผู้สาวเนาะมึงน่ะ
โอ้ย มันโมเมนจังสั่นพี่
บ่แม่นจังได๋เดี๋ยวนี้เบิ่งดูให้จนตาตูบตาโปสมน้ำหน้าบ่
โอ้ย มันบ่แม่นจังซั่นลูกพี่
เป็นหยังมาสิบ่แม่นโดนี่ กูเบิ่งกูก็ฮู้แล้ว
โอ้ยเนาะเว้าอีหยังกะย่านน้องนุ่งอยากอายนี่ ข้อยเจ็บจนบ่ฮู้ว่าสิอธิบายจังใดเด้วนี่
กูก็บอกเบิ่งละเด้อีนี่หันประวัติมันบ่ธรรมดาได
เอ้า
ผู้บ่าวมันละหลายแท้บ่แม่นเห็นเขาหน้าตาดีก็สิมักเขาโลด คนเฮานี่ต้องเบิ่งนิสัยใจคอกันเด้
โอ้ยเนาะแมงไม้เข้าตากูก็ยังว่า
เว้ยเนาะ
แมงไม้เข้าตาออกให้ข่อยแหน่
เอาบ่
เออ
มึงคือบ่บอกกูแต่ที่แรกพุ่นซะน่ะ
เจ้าให้ข่อยได้เว้าหยังจับความอยู่บ่เว้าอยู่หั่นล่ะแต่เป็นผีจ่อปากมาเว้าคักเนาะ